ของต่างๆที่ในงานบุญในงานกุศลล่ะ ไม่มีการอัปโลกอะไรจะว่าไง มันก็ต้องเป็นไปด้วยกันทั้งหมด นี่แหละจึงโอ้จะว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ตอนแรกนี้ก็ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะ พอยังไม่เห็นนี่ก็เลยปฏิบัติ นั่นนะนิสัยเราเป็นนิสัยที่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะจริงจังหนึ่ง และ การที่จะเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย มันจะต้องรู้เห็นด้วยตาของเราเสียก่อน นิสัยเราเป็นอย่างนั้น พอปุ๊บปั๊บก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติกับครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง ปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตรวมดิ แต่รวมลงแค่นี่อุปจาระ คณิกะคณิกะอุปจาระ และจิตก็นิ่ง นิ่งแล้วก็ถอนออกมาสู่การสอดรู้สอดเห็น ไม่ได้ผ่านทะลุ อุปจาระเข้าไปสู่ อัปปนาเลย มันอยู่แค่นี้แหละคณิกะอุปจาระคณิกะอุปจาระมันเลยสอดรู้สอดเห็นได้ไว นั่นก็เลยเห็นพวกวิญญาณบ้างเห็นพวกสัตว์นรกบ้างเห็นพวกท่านพญายมนายนิรบาลบ้างก็นี่แหละ ความเชื่อเลื่อมใสเกิด เอาจริงเอาจังก็ตอนนี้โอ้ยกลัวตกนรกหมกไหมจะเป็นจะตายนะกลัวที่สุดคือนรก นี่หลวงปู่ท่านให้เป็นฆราวาสเป็นอย่างนั้นนะ นี่คือมุกมานะบากบั่นตอนนี้เอาจริงเอาจังละนี่ลูกเขาถามวันนั้นเราก็เลยพูดให้ฟัง ก็ผมสร้างบุญสร้างกุศลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่พ่อหลวงปู่จะให้ได้บาปได้ยังไงเราก็เลยแยกแยะปั๊บเลย อ้างลูกไปสร้างบุญสร้างกุศลนั่น หลวงปู่ถามว่าลูกได้กินอาหารอยู่ในวัดไหม ได้กินครับ ก่อนที่จะถวายพระ ท่านทำสังฆทานไหม ถวายพระที่เป็นภิกษุไหมถวายครับนั่นแหละลูกของสงฆ์ เราเรียกว่าอย่างนั้น นั่นของสงฆ์นะ พระพระมันยังไม่ได้แจกทานนะนั่นน่ะถวายเป็นของสงฆ์ แล้วลูกกินเข้าไปนี่ลูกก็ต้องตกนรกที่เพราะกินของสงฆ์นี่เอามาให้ลูกให้หลานลูกหลานก็ต้องตกนรกด้วย หรือใครจะค้านหรอว่า ถ้าใครค้านก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นไม่ใช่ชาวพุทธถ้าพระรูปใดค้านก็แสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธละโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆนั่น บวชมาเพื่อหาอยู่หากินเท่านั้น ไม่ได้เอาธรรมะที่เลือดที่ประเสริฐที่เป็นของแท้ออกแสดงกลัวว่าจะไม่ได้ลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอ นี่เอาทำบุญกับข้าพเจ้านี่เนี่ย นี่นะทำบุญกับหลวงปู่หลวงตานี่นะทำบุญกับอาจารย์ เดี๋ยวนี้ในห้องอาจารย์เนี่ยนะไม่มีที่พักที่อาศัยที่ดี เจตนาลามกเห็นไหม มาติดเองให้อาจารย์หน่อยนะ เห็นไหมล่ะ ยังไงก็มาแต่งห้องให้อาจารย์หน่อยนะใส่ผ้าม่านสวยหรูหน่อย เออติดอะไรล่ะตู้เย็นก็ไปบ้างหรืออะไรก็ว่าก็ไปบ้าง คือเป็นเจตนาลามกจกกระเปดเพื่อ การอยู่ดีนอนดีการอยู่ดีกินดีของตัวเอง เพราะมันไม่ใช่เจตนาที่บอกว่าเป็นบุญกุศลนี่ นั่นเออถ้าเขามีเจตนาของลูกศิษย์ลูกหาจริงก็เขาไม่เข้าไปก้าวก่าย เหมือนลูกศิษย์ลูกหาเจตนานี่ เห็นเราไม่สบายในช่วงนั้นแหละที่บอกว่าแสลงดูอาหารแสลงนั้น ไปซื้อแอร์มาที่พากันซื้อมา ทางด้านแม่ชวนด้วย ทางด้านลูกหลายคนรวมกัน ไปซื้อแอร์ จะจะทำห้องให้หลวงปู่ หลวงปู่ก็รับแอร์ก็ตั้งไว้นั่นแหละ อืม ก็ตั้งไว้นั่น ในห้องจนมันเน่าอ่ะ เห็นไหมล่ะ จนตำรวจกับครูนาง สร้างห้อง อยู่ในบ้านที่มีไฟฟ้าถวาย เราก็เลยประชุมสงฆ์ เนี่ย เอาแอร์นี่ไปติดในห้องนั้นซะ เพราะตอนนั้นเป็นห้องประชุม เห็นไหมล่ะจะมันเน่าแล้ว มันทำมันก็เลยใช้ไม่ได้นั่นแหละแอร์มันก็เลยเสียก็เลยไปซ่อมใหม่ เขาใช้อย่างโอ้เจตนาดีของลูกเราก็รับ แต่เราไม่ทำ จะมาปั่นไฟเพื่อติดแอร์อยู่อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่สมภูมิแห่งการเป็นพระเป็นสมณะ ให้ลูกหลานเข้าใจด้วยหลวงปู่เป็นพระป่านะ ยกเว้นแก่ชราภาพจริงๆไม่ไหวจริงๆเราอาจจะใช้คำนี้นะอนุญาตหรือไม่อนุญาตในช่วงนั้น แต่เราคิดว่าเราจะไม่อยู่นาน อยู่ไปมันก็ยังไงล่ะ มันก็เขาเรียกว่าอะไร ถ้าแก่เกินไปมันไม่งาม ไม่สามารถที่จะเอาธรรมะออกสอนลูกได้ เออถ้าแก่แล้วสุขภาพร่างกายดีซุ้มเสียงยังดีอยู่สมควร นั่นแหละ มันก็หลวงกับมันหลวงปู่บุญมา คัมภีร์และธรรมโมดูที่ท่านยังแข็งแรงนะเกือบจะร้อยปีแล้ว แต่หลวงปู่คำบ่อนี่นอนติดเตียงแล้ว นั่นน่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่อยากอยู่ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ อยู่ขันต้องสมบูรณ์บริบูรณ์เพื่อศาสนา ถ้าอยู่อย่างนั้นโอ้ เสียยี่ห้อ ไม่สมภูมิแห่งการเป็นพระเป็นสมณะเราคิดของเรา เราไม่ได้ประมาทเพราะมันกุจารนะเกิดว่าเป็นอย่างนั้น นั่นเราคิดของเราเราเลยอยากจะไปก่อนไง อืมอายุ ก็ถือว่าเออสุขภาพร่างกายไม่ไหวแล้วอายุเท่าไหร่ก็ดูแล้วเออไม่ไหวก็อยากไปตอนนั้น ไม่อยากจะเห็น เดินโซซัดโซเซ ลูกพยุงซ้ายพยุงขวาเหมือนช่วงที่พ่อเป็นนั่น แต่เราไม่อยากจะอยู่นั่นนั่น ช่วงที่เราอาพาธกระดูกทับเส้น นั่นต้องขึ้นรถบิณฑบาตในช่วงนั้นโอ้ไม่อยากอยู่นะท้อเลยนะอยู่ไปทำไมไม่มีประโยชน์ อยู่ไปมันไม่มีประโยชน์ไม่สามารถสร้างเอ้ยไม่สามารถสร้างลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนดีได้ นั่นแหละ เห็นเราไม่ได้สร้างตัวเองแล้วนี่เราพอแล้วนี่ เราไม่เกิดอีกนี่พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปนี่ ยุติแล้ว หมดเชื้อแล้วนั่นแหละ หมดเชื้อในการเกิดเพราะรู้หมดเข้าใจยังรู้หมด ก็เลยไม่รู้อะไรเมื่อไม่รู้อะไรก็ไม่เกิด เอาสาธุนั่นคอมเมนต์มามันก็เป็นธรรม เราก็ไม่ว่านะ แต่เขาแปลไม่เป็นเขาแปลคนละอย่าง <laughs> เขาว่าหลวงพ่อน้อยโง่ เออเวลาเทศขึ้นนี่ รู้หมดรู้หมดเห็นหมดก็แสดงว่าไม่เห็นอะไรเลย ใช่รู้หมดเห็นหมด และก็ไม่ยอมเห็นอะไรเลยไม่ยอมดูอะไรเลย ไม่ยอมให้มันค้างคาในจิต ไม่ต้องการให้จิตมันรู้ไม่ต้องการให้จิตมันเห็น ไม่ต้องการเห็นภายนอกและเห็นภายในต้องการทำลายตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องการทำลายขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเป็นสพเพธัมมาอนัตตา นั่นเราไปนู่น มันก็เป็นธรรมเท่านั้นแหละ เราเราเลยว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนี่ มันไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เต็มภูมินะลูก นั่นที่ลูกเขาขอโอกาสถามพ่อวันนั้น มันจะได้ยังไงดังที่พ่อเล่าตั้งแต่เริ่มต้น บุญกับบาปมันคู่กันมานี่ มันจะได้ยังไงนะ นั่นน่ะพอมาวัดปั๊บ ไม่มีครูบาอาจารย์สอนละเอ้ามันจะเป็นยังไงล่ะ มันก็ไปทางชั่วปั๊บทันทีเลย ขนาดมีครูบาอาจารย์สอนยังบ้าอยู่ แล้วจะว่ายังไง ขนาดมีครูมีบาสอนนี่เอาจริงเอาจังสอนยังบ้าอยู่ สมัยก่อนเราไม่เคยเห็นไม่เคยมีเรานี่นั่นแหละเราจึงสร้างบาปอกุศลมาตลอดตลอด เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ตอนนั้นก็ได้บุญได้กุศลส่วนหนึ่ง แต่ว่าการสร้างบาปอกุศลล่ะมันก็ต้องต่อกันมาอีกยิ่งเป็นของสงฆ์ล่ะ โอ้ยไม่มีวันจบสิ้นนะลูกนะนั่นเลยทอจึงตัดสินปัญหาออกบรรพชาถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ขอตาย นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน ไม่งั้นก็ต้องตกนรกหมกไหมที่ เอ้าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงล่ะหลวงพ่อน้อยทำไมไม่ตายเขาจะว่านี่ <laughs> มันก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่เห็นไหมล่ะก็ยังสู้ทุกข์สู้ยากอยู่นี่ก็ มุมานะบากบั่นขวนขวายอยู่นี่ ให้เป็นพระอรหันต์ก่อนที่นั่น อย่าว่ายังไงล่ะเป็นอย่างนั้นก็เลยพูดพูดให้ฟังลูกเขาขอโอกาสวันนั้น มันก็เป็นจริงงั้นลูกนั้นขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เราต้องเอาจริงเอาจังตามหลักคำสอนจริงๆไม่ใช่ว่าเอาจริงเอาจังตามประเพณี ประเพณีทอดเทียนดังที่ลูกพูดให้ฟังเราก็ขำอยู่ <laughs> ไปทอดเทียน มาแล้วก็จะทอดเทียนคืน เราก็ไม่ว่านะ ก็เป็นความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นนั้นนั้น แต่เวลาทอดเทียนแล้ว ถ้ากลับมาเอาเงินที่เขามาสร้างบุญสร้างกุศลล่ะ เขาถวายสงฆ์แล้วนะลูก ถ้าจะเอาเงินนั้น ออกไปช่วยเหลือ ในการไปทอดเทียนกับ พอจะพูดให้ฟังตรงนะขอให้บัวลอยรับทราบด้วย ต้องประชุมสงฆ์ก่อน อยู่นั้นมีพระรูปเดียวนะลูกนะ นอกจากว่าลูกเนี่ยจะเอาเงินของลูกออกไปก่อน แล้วเราจะประชุมสงฆ์ใช้หนี้ลูกภายหลัง บอกเขาด้วย ว่ามันเป็นเงินสงฆ์อยู่ เพราะยังไม่ครบสงฆ์ แต่นั้นมีพระอยู่รูปเดียวอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยราม ถ้าบัวลอยจะเอาเงินนั้นที่เขามาขอนั้นออกไปมันเป็นของสงฆ์นะลูก สงฆ์ยังไม่อนุญาต ถ้าบัวลอยจะช่วยเขา เงินก็ไม่มากนี่เงินก็ไม่กี่หมื่นนี่ สองสามหมื่นแค่นั้นเองอ่ะ ถ้าจะเอาเงินไปช่วยเขาในด้านการทอดเทียนที่เขามาขอนั่น ลูกก็เอาเงินส่วนตัวให้เขา พ่อไปเมื่อไหร่ก็จะพาสงฆ์ไปคบและประชุมสงฆ์ จะถอนเอาถอนเงินนั้น เพื่อใช้หนี้ลูกภายหลังก็ได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ เพราะไม่อยาก ที่จะบอกว่า ทำให้เกิดความกินแหนงแข่งใจกันขึ้น